กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงสายๆนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณนะครับใกล้จะเที่ยงเอาง่ายๆ นะครับก็ต้องขออภัยนะครับช่วงเสาร์ของวันเสาร์ครับมื้อนี้มาพบมาเจอกัน ครับมาสาดีกว่าบ่มานะครับก็เนื่องจากนะครับช่วงเสาร์ นะครับแอดวิไลก็ไปทำงานจิตอาสาก็คือนัด ลูกบ้านนะครับไปตัดหญ้า ทางไปวัดถ้ำภูมิดลนะครับ ทั้ง3ชุมชนนะครับ ศรีสุขห้วยโมงทุ่งสวรรค์นะครับ ไปทำจิตอาสาไปตัดหญ้าตัด กิ่งไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ก็เลยได้มาสวยจักหน่อยนะครับ มาพบมาเจอกัน ช่วง สายๆของวันเสาร์ครับมื้อนี้เป็นวันหยุดพักผ่อน หยุดพักผ่อนของการทำงานมนุษย์เงินเดือนเพิ่น หยุดเสาร์อาทิตย์2วันนะครับ เพื่อรีแลกซ์นะครับ สภาพร่างกายระบบจิตใจนะครับในการทำงาน ครับแนวทางที่จะนำเสนอ ในช่วงสายๆนี้นะครับ เป็นแนวทางของ ปู่594ชุดบนนะครับ หลังจากชุดล่าง แอดวิไลได้นำเสนอไปแล้วปล่อยไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางชุดบนของปู่594กับมี FC รอคอยกันอยู่ ว่าหลังจากปล่อยชุดล่างไปแล้ว FC ก็ถามชุดบนเด้อพ่อวิไลของปู่594นะครับมื้อนี้ได้มาแล้วนะครับของปู่594ชุดบน นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆแต่ละสำนักแอดวิไลจะนำมาเสนอ ให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันทุกสำนักแน่นอนคือเก่าเหมือนเดิม เอา FC นะครับรุ่นสวรุ่นสูงวัยนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางชุดบนของปู่594นะครับ งวดประจำวันที่16กรกฎาคม 2568นะครับเอามาติดตามกัน ครับสถานที่อาจจะคุกคักนะครับเพราะว่าพื้นนี้นะครับลูกหลานยังมาเล่นศาลานะครับแอดวิไลกันเลย นะครับ เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่กันอยู่ศาลานะครับตอนนี้ เพราะว่าอยู่บ้านนะครับ น้องผู้ผาอิงดาวชบาแน่เพื่อพากันแซวกันอยู่หน้าบ้านกันเลย นะครับมาทำคลิปอยู่ ศาลานะครับ เอาชุดบนนะครับ ปูมีสุด3ตัวบนฝากพร้อม3สุดนะครับ เอามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ ปู่594 ปู่594 16 กค 68เป็นบน ครับบนอย่างเดียวคลิปนี้นะครับชุดล่างเขาสรุปไปแล้ว นะครับ เริ่มจากเลขวิ่งกันเลยนะครับบอลอซานะครับ FC เขียนตามเลย นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เอาวิ่งบนได้มาที่0กับ4 0กับ4นะครับ เข้ามาเบิ่งชุด3ตัวบนก่อนนะครับ ชุด3ตัวบนนะครับเริ่มจากชุดแรกครับเขียนตามเลย7 0 2 7 0 3 7 0 4นี่คือชุด3ตัวบนที่แอดวิไลบอกนะครับจะมีอยู่3ชุดนะครับ แคปหน้าจอกัน ครับเข้ามาเบิ่งกันนะครับ ต่อไปจะเป็นชุด2ตัว ชุด2ตัวจะมีครับ0 2 0 3 0 7 0 4 0 5ต่อไปครับ0 0 9ครับนี่คือสุดท้าย สรุปแล้ว0มาแห้งนะครับ แล้วก็ปูกับวงกลมที่0นะครับสำหรับเหล็กวิ่ง คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย วงกลมไปที่0นะครับเฉพาะเลขวิ่งนะครับ วงกลมไปที่0เดี๋ยวแอดวิไลขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ วิ่ง0กับ4บนอย่างเดียวชุด3ตัวบนนะครับ จะมี702 703 704สำหรับชุด3ตัวบนนะครับ ปูวงกลมให้2ชุดนะครับคือ704 702นะครับ704 702 703เอาง่ายคือปู มั่นใจนะครับ3ชุดนี้สำหรับ3ชุดบน และก็ชุด2ตัวนะครับแคปหน้าจอกันเลยชุด2ตัวมี02 03 07 04 05 09เฮาเบิ่งง่ายๆก็คือ0เป็นหลัก10ครับงวดนี้0มาหลัก10สำหรับงวดที่ผ่านมาใน0มาแห้งนะครับ0มาแห้งบ่รู้ว่าจะมางวดนี้บ่เป็นไปได้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้ว0มาแห้งพอสมควรนะครับ ใน6ชุดนี้นะครับ ปูหา94นะครับวงกลมให้แค่2คู่นะครับ2คู่ก็คือ ชุดวงกลมไปที่02 03ปูวงกลมให้แค่3ชุดแค่นี้นะครับ วงกลมให้แค่3ชุด เอามักชอบนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับนี่เป็นแนวทางของปู่594บนอย่างเดียว ครับชุดล่างเข้าได้ไปแล้วสรุปไปแล้วนะครับชุดล่างนะครับได้ไปแล้วสรุปไปแล้ว นะครับฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจปูน้ำ งวดที่ผ่านมานะครับ91ตรงๆสำหรับชุดล่าง งวดนี้ปูมั่นใจนะครับแตกบนล่างแน่นอนแนวทางของปู594 16 กรกฎาคม ฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจปูน้ำ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลน้ำนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามทางช่องมาโดยตลอดอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ